สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง คนก็เจ้า ลังไหลเทมาพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ลพบุรี ลพบุรีมีลิงเอ้ย
837 นะครับ
พี่น้อง
เด็กไม่ต้องเสียนะครับเด็กไม่ต้องเสียซื้อเฉพาะครอบครัว
ต่อแถวนะครับวันนี้บัตรราคา 100 บาทครับพี่น้อง
เด็กเข้าฟรีนะครับ 1221
บัตรราคา100 บาทนะครับ
685
ต่อแถวแล้วครับพี่น้อง ต่อแถวไม่ต้องเข้าแถวครับเข้าต่อแถวเลย
837 นะครับ ใช่ครับคุณทุก
100 บาทนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเขาจะเช็คทราบแล้วพี่น้อง ผมก็มาแต่อัน หาไฟครับพี่น้อง อัน อาจารย์ไม่ยังครับอาจารย์ ไม่ยังครับ ไม่ยังครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้เจ้านี่บ่ธรรมดานี่ ไม่เล่นไม่มากป่ะครับ
บ่ครับไปเข้าห้องน้ำครับทำธุระให้เรียบร้อยก่อนครับ
นี่
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
<laughs> พี่เขาบอกไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย บ่ถ่ายนะครับ วันนี้ครับสอดแจ้งครับมือนี้สอดแจ้งพี่น้อง บ่สอดแจ้งครับบ่ย่อมเลิกจ้ะ ไป อาจารย์นี่เด้ของน้ำก็มีนี่เด้จะก็บ่เข้า
ต้องหันเบิ้ลสอง
ฮะ
ต้องหันเบิ้ลสอง
บ่ โอ้ โอ้คงก็ไปแบกกันมา เพราะว่าเป็นอาจารย์มาเพิ่นสงสัยไปเฮ็ดหยังมาบ่ดีเลยเนี่ย อาจารย์เบิ่งหน้าไว้เด้อครับนี่คนนี้ เรียนใหม่มาหรือเปล่าบ่รู้
ไปเช็คของ
<laughs> สุดยอดเจ้า ผู้ใดนี่แม่ โอ้ยเขาจะถามหาเจ้าอยู่นั่นนะพระเอกวัด เขาจะถามหาเจ้าอยู่
บ่ได้ถาม
FC เอาจะมาไล่มาให้ว่าซั่น
บ่
เมียนแม่มันจะมาไล่มาให้ พระเอกวัดไปไหนมาหรือยังซั่น
มาฮอด
บ่ย่างเขามาบ่
บ่จอดนี่เลยเดะ บูมาเลยแหละ
มีเน็ตบ่
ไม่ <chuckles>
<laughs>
มิสซีรี
ผมย่างมาจะเป็นกิโลครับพี่น้อง ย่างไปเอาไฟมา
มิสซีรีมิสซีรีอู้บักม่วง
เขามากับพระเอกวัดครับพี่น้อง
ไลฟ์สดบ่
บ่ครับ อัดคลิปครับ ไลฟ์สดบ่ได้ครับ
ป๊าดบักม่วงแหม
น่ากินเนาะ
ข้างหลังเราอันนี้บ่ข้างหลังเรามีห้องน้ำห้องเอิบบ่
บ่มีครับแต่ปลาจ้ะ
เสี่ยงกันนะ
นี่ต้องขอบคุณพี่เอมี่นะครับดูดีครับ กระเป๋าใบนี้เริ่มแรกก็เล็กๆครับ
ต้องขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ให้กระเป๋า
โอ้ขอบคุณกระเป๋าปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับเบิร์ดเบิ่งเนี่ย ปาดผมไปหน้าเว้ย
มันก็ดีไงจะได้ไม่ต้องหิ้วของแบบพะรุงพะรัง
แต่ว่าอันนึงก็ยังดีเลยเนาะ
จะได้ไม่พะรุงพะรัง
ให้อีกอันนึงก็ยังดีเด้ เชื่อไหมเพราะผมนั่งรถไฟฟ้าผมพายตัวนี้ขึ้นรถไฟฟ้า ยิ่ง ไทยอีแตะยังสีย่างเขาโอ้ขอบคุณครับนี่เป็นดีครับผม
โทษค่ะพี่ที่อยู่สภาเขาก็สะพายกระเป๋าปุ๋ยเขาขึ้นสภา
เนี่ยผมเดินห้างผมก็ใจตัวนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะให้เขาเข้าสภาเข้าสภากันแล้วเนี่ย
อุ้ยจัดไป
อุ้ยอันนี้แสดงว่าไม่ อันนี้นานแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้รุ่นเก่า
อ๋อ เพราะว่าเอามามันมีแต่ตัวนี้ไง
อ๋อตัวนี้ไง
ใช่
ตัวนี้ผมได้ตัวนี้ไง อันนี้ผมได้กับพี่คนนี้ ครับไม่ได้แบบยักยอกพี่เขามา ไปปล้นทรัพย์พี่เขามา
เออ
พี่น้องมือนี้เขาก็จะสอดแจ้งป่ะครับมือนี้
แจ้งค่ะ
แจ้งด้วยพี่น้อง ครับ พี่น้องวันนี้ เราจะพาไปชมบรรยากาศ ครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับพี่น้อง ครับผม เขาจะมาถ่ายเห็นเวทีเนี่ย ขอนั่งกัน ครับพี่น้อง เจ้าคู่ FC ไลน์เนาะ วันนี้โอ้ยเจอใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำรวจโลก
เราเจอใครเนี่ยมีเน็ตไหมครับ
ไม่มีครับ
เกียงตับ
เน็ตหมดครับ
เน็ตหมดผมก็ลืมจ่ายครับ
ถ่ายทิ้งไว้ เอาไปโหลดไว้ปั๊มเอาไปโหลดที่ปั๊มพรุ่งนี้
อ๋อ อุ้ยเขามีโต๊ะจีนใช่ไหมครับเนี่ย
มีโต๊ะจีนครับวันนี้ไม่ใช่โต๊ะจีนอะไรนะครับ
เดี๋ยวครับ โต๊ะจีนใช่ไหมผมจะเป็นนั่งกับเขาด้วย พูดเล่นเลยน้อง อันนั่งน้ำเดียวป่ะครับ นั่งน้ำเดียวป่ะครับ
คนละครึ่งได้ปะค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย นั่งน้ำเดียวป่ะครับ
ได้ค่ะ
ได้นั่งเลยจ้ะ
โอ้ยหนักไป
อุ๋งอิงใกล้มายังใกล้เซ็กซาวยัง
ใกล้แล้วแม่วันนี้สอดแจ้งสอดแจ้งป่ะมื้อนี้
โซแจ้งเนาะแม่มาจากโคราชพูนะ
โคราช
ด้านคุณโทษพูนะ
บื
FC อุ๋งอิงแต่มือแรกเลย
ด ปาด
แต่มืออุ๋งอิงมา ออดิชั่นมือแรกเลยแม่ตาม
เบอร์ FC ตัวยงเลยนี่ ปาดแม่ฮู้จักผมบ่ปานนี่
รู้
ผู้ใดเอา ผมเสียใจเด้บ่จักผมมานี่
ผู้อยากจะขันใช้นั่นแหละ
ฮะ
ผู้อยากจะขันใช้
รู้จักกัดชัย นี่ พระเอก
อันนี้
จากผมบ่แม่ใหญ่ผมหน่อยใหญ่ผมเสียใจเลยดิ
แม่รู้จักหน้าอยู่แต่แม่จำชื่อบ่ได้
ผมชื่อธนดลครับ
โอ้นั่นน่ะโดนตรงนี้บ่ตัวนั่นน่ะโดนนะโอ้ยแม่ติดตามชอับอยู่จ้า
ธนดล โอ้ครับผมสวัสดีคร บ ครับผม
รูปบอไม่ได้รูปบอ
มาถ่ายรูปให้แม่ถ่ายรูปนับจากน้อยแน่
โอ้ นี่
ถ่ายอย่าง
ให้แม่สะพายน้ำจากถุงได้น่ะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเขาจะแจกฟรีวันนี้แม่เขาจะแจกฟรี
แจกฟรีมึงไหนล่ะ
นี่เลยแม่เขาเครื่องดื่มเขาก็แจกอันนี้ก็แจกแม่
มาถึงสาวน้อยมาถึงสาวน้อยแล้ว
เออสมใจ
เดี๋ยวเขาจะแจกฟรีแม่แป๊บนึง
สมใจแล้วแม่มาจากด้านขุนทดด้วยนะ
ครับ ฮะ
แม่มาจากด้านขุนทด โคราชด้านขุนทดว่ะ
บุญนะ
แม่น
ด่านนะโคราชเราเล่นวันไหนวันเนี้ย
ด้านขุนทด มื้อนั้นบ่ได้ไปเบิ่งมื้อตลาดพารวยนะบ่ได้ไป
เขาว่าบางคนเขาไม่รู้มีสองพารวยมีพารวยแรกกับพารวยสอง
ตลาดเทิดไทย
พารวยแต่ว่าพารวยเนี่ย พารวยก็เล่นเธอไทยก็เล่น
แล้วแม่บ่ได้ไป
แต่แม่มาอยู่นี่มาดูลพบุรี
บ่อยู่ได้อยู่แล้วแม่อยู่โคราชแม่มาถึงมื้อเนี่ยมันลูกสาวอยู่ลพบุรี
อ๋อมาหา
แล้วแม่ก็เลยมานี่
โอ้แม่พามาดูลพบุรี
ไปมื้ออื่น
เดี๋ยวก็ check sound แล้วแม่วันเนี้ย
ใกล้อุ๋งอิ๋งเสียงสาวแล้วแม่นบ่
ครับผมแม่
แม่ติดตามน้องมาแต่มื้อแรกเลยเด้
FC ตัวยงเลย
มือมา ออดิชั่นกับพ่อโจเลยแม่มา
อ๋อครับ
แม่อยากไปหลังเวทีอะไรไปได้ป่ะจ๊ะ
แม่ไปหาไปปะ
ไปหาอุ๋งอิ๋ง
เขานางจะขึ้นแล้วมั้ง
ไปได้บ่ไปได้บ่
ไปเปล่า
ไป
ถ้าไปก็ไป ถ้าไปพาไป
ไปไปไป
ไป
ไปพาไปอย่างน้อยนะ
น่ารักมากเลยอ่ะแม่ไป เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาแม่เพิ่นไปหาอันบอสโจอุ้งกัน ผมก็นะครับ เดี๋ยวเอาขนมข้าวต้มไปเก็บไปก่อน โอ้ยวันนี้มีโต๊ะจีนนะครับโต๊ะจีนสำหรับ
สำหรับ VIP ครับ
สำหรับ ข้างหลังเวทีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ พี่ฝากไว้ด้วยครับผู้ใหญ่แฟ้มโต๊ะจีนครับ
ฮะ เอ้ยเอาฝากมา
ลพบุรี ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จากเพจ ไม่ใช่เพจเนาะ Facebook ผู้ใหญ่แฟ้มโต๊ะจีนนะครับ อยู่ ในสะพานหน้าครับ รับจัดที่นครปฐมก็ทั่วราชอาณาจักรนะครับ
โอเคครับติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับ ติดต่อได้ที่ Facebook ผู้ใหญ่แฟ้มได้เลยครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีเบอร์โทรครับ 0944644222 ครับ
โอเคครับสวัสดี
ครับ ชื่อพีครับ
ครับสวัสดีครับ